Breaking news.
นางลูบมีจริงไหมซินดี้นางลูบนี่ไงมีจริงเหรอ ขนลุก เหรอ
จะโดนโทรรอไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ
แก
เอาใหม่สิเดี๋ยวนะเขาถามว่านางลูบมีจริงไหมหนูว่ามีจริงเหรอ
รูปผมค่ะ แล้วก็มีนะคะ
พี่ขนพี่ขนลุกเลยอะ
มีรูปตัว
อ๋อเหรอ
มีรูปแบบ
อ๋อเหรออ๋อพี่พี่วีนาใช่ไหมมีจริงใช่ไหม เดี๋ยวมีคนแคปหน้าจอส่งให้พี่วีนา
แต่หนูเคยคุยกับพี่วีนาว่ามันเล่นได้ไหมพี่วีนาแบบอัพเลยสิ
เหรอ
พี่วีนาอนุมัติค่ะ
อนุมัติใช่ไหม
ค่ะ
เออ